เนี่ยพลอย ลูกสาวบ้านยายมอย เธอเป็นคนน่ารัก อ่า ใช่ครับ ผมบอกว่าน่ารัก <laughs> พลอยเป็นคนใส่ใจสิ่งแวดล้อมมาก ๆ และยังมีจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่พลอยยังไม่กล้าทำสักที
ขอโทษนะแม็กที่เรามาช้า พอดีเราตื่นสายอะ
เออช่างมันแล้วกันคงไม่อยากทะเลาะกับเธอในวันครบรอบอะ
โอ้เขาขอโทษ นี่เขามีของขวัญมาให้เธอด้วยนะ ดูสิ
อะไรเนี่ย เธอไม่เห็นต้องลำบากเลย ไหนไหนดูดิ
โอ้ย แค่นี้ทิ้งให้ลงถังไม่ได้หรือไง
นั่นไง เริ่มแล้ว ทางนี้ทางนี้
ฮะ เสียงอะไรแว่วๆอะเฮ้ย ใครเนี่ย บอกไปเลย กล้ากล้าๆหน่อย ถ้าพูดออกไปต้องมีปัญหาแน่เลย ไม่เอาไม่เอาไม่พูดดีกว่า
ก็เป็นซะแบบนี้อ่ะ
ตัวเองหิวหรือยังอ่ะ ข้างล่างเนี่ยมันมีร้านเปิดใหม่เราไปลองกันไหม
อืม ก็ดีนะเขาหิวแล้วด้วย
โอ๊ยเฮ้ยเป็นอะไรไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ
เธอรีบไปกันเถอะ
นี่เธอไม่เห็นเหรอว่าเขาล้มก็เพราะเธอชนน่ะ
ไม่ต้องสนใจหรอกเธอ ก็แค่คุณเจ็บขาเองไม่ได้พิการซะหน่อยเดี๋ยวก็เดินได้เองแหละ
เอาละ
จิตอาสา เริ่มได้ที่ตัวเรา
เราเคยคิดว่าแม็กเป็นคนดีกว่านี้นะ แต่ตอนนี้ไม่แล้วอะเราเลิกกันเถอะ
เรียกผู้หญิงน่าเบื่อเลิกกันได้ก็ดี
ปากดีมิสเกน
ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม จิตอาสาเริ่มได้ที่ตัวเรา แต่อย่าใช้กำลังกันนะจ๊ะ